สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวหัวเดี่ยวอีกรุ่นหนึ่งครับเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็ยังไม่มีเจ้าของด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคลิปนี้ on air ไปแล้วรับรองเลยว่าติดต่อกันเข้ามาเพียบแน่นอน แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะน่ารักด้วยนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยสาวกอีซูซุไม่ควรพลาดนะฮะหรือว่าสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาตัวรถหัวเดียวอยู่ในรุ่นของ 1.9 ลิตรคันนี้เลยครับ ตัว B สีขาวเดิมนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเราจะรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วยนะครับเด่นๆเลยฮะอีซูซุไม่ต้องทำอะไรกันเยอะนะครับพูดและในหลายไลฟ์นะฮะทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook พูดและในหลายคลิปเรียบร้อยกันไปเลยนะฮะตรงนี้อันจัดการให้ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับนั่นคือในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เราแปลงหรือว่าเปลี่ยนใส่มาเป็นโครเมียม เบิกมือหนึ่งเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอาเป็นของพวกแบบกิ๊กก๊อกนะฮะหรือว่าเป็นตัวมือสองถอดจากพวกแบบรถแคปเอามาใส่อะไรแบบนี้ไม่ใช่นี่คือเราเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็ส่วนของโลโก้เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวโลโก้เดิมจะเป็นโครเมียมอันนี้เราก็ใส่เป็นตัวโลโก้แดงให้นะครับส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าเดิมตัดหมอกยังไม่มีใส่เพิ่มเติมได้แค่นี้ก็ถือว่าหล่อแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่อ่านบอกเนี่ยหรือว่าบอกในหลายๆช่องทางต่างๆเนี่ย รถหนึ่งคันเนี่ยถ้าเกิดเป็นในแบรนด์ของ Isuzu เนี่ยเราใส่แค่นี้เนี่ยพอแล้วที่เหลือขึ้นอยู่การจัดทรงแล้วก็คันนี้เนี่ยตอนแรกกะว่าจะเอาใส่ข้อแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้ใส่นะครับเพราะนั้นมาดูตอนที่ยังไม่ได้ใส่ก่อนดีกว่าแต่ใส่แม็กเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วพวกนี้เนี่ยทรงโคตรเฟี้ยวนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อครับ สำหรับตัวเครื่อง 1.9 ลิตรนะฮะ DDI นะครับเครื่องเดิมนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะสภาพค่อนข้างที่สวยมากคันนี้นะครับและก็เป็นอีกตัวรุ่นหนึ่งที่อันเชื่อว่ายังมีพี่ๆอีกหลายคนนะฮะแล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของอันทุกท่านนะที่กำลังเล็งอยู่นะครับเดี๋ยวก่อนออกจากร้านก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟทุกจุดแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับตรงนี้รถพร้อมส่งมอบรถพร้อมให้เป็นเจ้าของทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคันนี้ขายไปแล้วล่ะสมมุติว่ามีคนมาซื้อแล้วมีคนมาจับมาจองแล้วเรายังมีคันอื่นให้เลือกเยอะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่คืออันอยากจะเอาตัวรถมายกตัวอย่างให้กับคุณลูกค้าได้ดูด้วย นะครับว่ามันคุ้มแบบนี้แหละว่าได้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยคันนี้อันเลือกที่ใส่เป็นตัว CE 28นะครับข้างหน้า 9.5 ข้างหลัง 10.5 ส่วนยางหน้าเนี่ยจะเป็นตัวซีรีส์ 265 40 R18 นะครับข้างหน้าเนี่ยประมาณ 4 นิ้วสอดแต่ถ้าเกิดจะกดให้มันจมลงกว่านี้อีกได้นะฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างสีด้านข้างสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้อีกรอบนึงด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็น 10.5 นะครับแต่ว่ายางหลังเนี่ยมันจะเป็นตัวยางหนาก็จะเป็น 255 50 R18 นะครับปี 2021 4 วงนี้เบิกให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างในส่วนตัวท้ายกระบะเนี่ยตรงนี้คุณลูกค้าเลือกได้เลยตามอัธยาศัยนะครับบางท่านอยากได้ตู้บางท่านอยากใส่คอกบางท่านอยากใส่คอกเตี้ยยังไงเราทำให้ได้หมดอยู่แล้วครับถ้าเกิดเป็นตัวคอกเลดเตี้ยนะ อันจะเบิกเป็นเลดทั้งหลังให้เลยนะครับถ้าเกิดจะเอาเป็นตัวคอกเตี้ยนะครับเดี๋ยวจะเบิกเป็นเลดทั้งหลังให้นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับมีค้ำหลบป้ายสักอันนึงเนี่ยสวยเลยนะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบกรอบเฟี้ยวๆหน่อยนะครับหรือว่าสติ๊กเกอร์อะไรแบบนี้เนี่ยแปะนิดนึงเนี่ยโหสวยเลยนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยบางคนจะชอบในอีกแบบนึงก็คือเป็นตัวครีมไปเลยสติ๊กเกอร์พวกนี้แกะออกให้หมดเป็นครีมไปเลยทั้งคันมันก็สวยไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถรอบคันนะฮะทรงดีนะครับทุกอย่างพร้อมของพร้อมหมดแล้วขึ้นอยู่คุณลูกค้าว่า คันนี้พร้อมที่จะเป็นเจ้าของกันหรือยังเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ ส่วนสำหรับด้านในนะครับก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ส่วนตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้เนี่ยคือยังไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็จะมีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB มาให้สับตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเลยครับ clean เดิมๆนะฮะเกียร์ก็จะเป็นธรรมดาแบบ6 speed นะฮะมีช่วง overdrive นะครับระหว่างเกียร์ 5 ก็เกียร์ 6 นะครับแล้วก็ส่วนสำคัญนี้เนี่ยจริงๆคือเป็นตัว B เราพูดกันแบบตรงๆแบบนี้เลยตัว B เนี่ยมันคือเป็นกระจกปรับมือหมุนเพราะนั้นตรงนี้อันเปลี่ยนให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้เราเรียบร้อยโอ้โหคุณลูกค้าดูฮะมันคุ้มแค่ไหนนะครับอันกล้าพูดนะในคลิปนี้เลยนะครับกล้าพูดต่อหน้ากล้องกล้าพูดต่อหน้าพี่ๆทุกท่านเลย ไม่มีใครให้เยอะเท่าอันแบบนี้อยู่แล้ว เพราะนั้นสนใจรีบติดต่อมานะครับไม่อยากให้พลาดนะเรามีโปรโมชั่นดีๆเรามีของแถมเด็ดๆแบบนี้เนี่ยมาเอากลับบ้านไปเลยครับรถเราสภาพสวยรถเราสภาพใหม่ทุกคันคันนี้น่าจับจองมากนะฮะแล้วก็ส่วนของตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นแบบ60/40นะครับ เป็นเบาะหนังสีเทา นะฮะสภาพเดิมๆนะครับ สำหรับภายในก็จะประมาณนี้เลยนะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับอีซูกุญแจก็จะเป็นตัวดอกธรรมดาส่วนสำหรับตัวเลขไมล์เนี่ยคันนี้ไมล์ 70,000 โล นะฮะไม่ถึงแสนนะฮะ 70,000 โลเดิมๆ clean นะฮะแห้งๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันดีกว่าไปครับ โอเคครับเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่เข้ามาใหม่สำหรับช่วงเดือนตุลาคมนะครับวันนี้ที่อ่านทำคลิปก็จะเป็นวันที่ 6 ตุลาคมนะฮะสำหรับคันนี้ครับสุดท้ายก็จะตั้งราคาขายอยู่ที่ 439,000 บาท อันย้ำนะครับ 439,000 บาท คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับ 6,000 บาทออกรถได้เลยนะครับถ้าเกิดประวัติดีมีเครดิตดี ใช้เงินออกรถ 6,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิต เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าเป็นตัว ID Line แอดไลน์มาสอบถามมันก่อนได้นะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุณลูกค้าก็เป็น เจ้าของรถ 1.9 คันนี้ได้ ติดต่อมานะครับ อันอยากให้ได้รถสวยๆ รถดีๆ แบบนี้นะ ของแต่งก็ครบแล้วที่เหลือมาเรามาเลือกกันอีกทีก็ได้ว่าจะเอาตู้หรือว่าเอาคอกแค่นั้นเองนะครับ มานะฮะคันนี้นะครับ มาเถอะครับนะฮะหวังว่าจะได้เจอกับพี่ๆที่ได้มาเป็นเจ้าของคันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่ ยังไงคลิปหน้ามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกที คลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ